เลื่อนไปด้านหน้านิดนึงครับ เลื่อนไปด้านหน้าเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ไม่
นะครับ
ตำรวจบอกว่าไม่ได้รับอำนาจให้มาแถลงข่าวด้วยแต่ว่าเราไม่ได้ให้ท่านแถลงข่าวด้วยอยู่แล้วค่ะเป็นช่วงซักถาม
ตำรวจไม่ไปนะครับ
Q&A ค่ะเชิญค่ะ ตำรวจบอกว่าขออนุญาตไม่พูดนะคะไม่ใช้ไมค์ค่ะ
ท่านเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะครับ ผมคิดว่าท่านทราบดีในสถานะหน้าที่ของท่าน ผมย้ำตรงนี้อีกครั้งนะครับผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ที่ท่านมิใช่เครื่องไม้เครื่องมือ ของผู้มีอำนาจในยุคปัจจุบัน ที่จะสั่งให้ท่านทำอะไรแล้วท่านต้องทำตาม ท่านรู้อยู่แก่ใจดีครับท่านครับท่านรู้อยู่แก่ใจดีท่านกำลังทำอะไรอยู่ ตัวท่านเอง ผมเชื่อว่าท่านเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ ท่านก็เคยประสบปัญหากับความไม่เป็นธรรมในแวดวงของท่าน เวลาเกิดฤดูการโยกย้ายข้าราชการตำรวจทีไรท่านก็ต้องปวดเศียรเวียนเกล้าทุกครั้ง พูดกันต่อแต่ละครั้งแต่ละครั้ง ทำไมท่านไม่มาอยู่กับประชาชนครับ ท่านมาช่วยกันสร้างประชาธิปไตยระบบราชการของวงการตำรวจจะได้ยุติธรรมเป็นธรรมมากยิ่งขึ้นไม่ต้องวิ่งเต้นโยกย้ายเพื่ออยากจะไปอยู่สน.ดีๆท่านไม่ต้องรีดไถประชาชนเพื่อจะมาซื้ออาวุธซื้อปืนท่านไม่ต้องไปรีดไถประชาชนเพื่อจะไปสร้างโรงพักที่ดีๆให้กับท่าน ท่านก็เป็นเหยื่อเหมือนกับพวกผมนะฮะท่านเป็นเหยื่อเหมือนกับพี่น้องประชาชนที่โดนอยู่ครับท่านเคยถูกระบอบนี้รังแก ระบอบนี้กดขี่ท่านอยู่แล้วท่านจะไปรับใช้ระบอบนี้ต่อไปทำไม ท่านกลับมาอยู่กับประชาชนเถอะครับ ระบอบเผด็จการไม่มีวันอยู่จนชั่วฟ้าดินสลายครับ ท่านอยากจะเป็นวีรบุรุษ ของประชาชนหรือท่านอยากจะเป็นเพียงกลไก ของผู้มีอำนาจในการปราบปรามประชาชนครับ ท่านไม่ต่างอะไรกับพวกผมนะฮะ ท่านต้องกินต้องใช้ทุกคนก็ต้องกินต้องใช้แต่การต้องกินต้องใช้เนี่ยถ้าท่านไปอยู่ในระบอบแบบนั้นเนี่ยท่านก็ต้องมาทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องแบบนี้ ผมเห็นพี่น้องตำรวจเดินทางมาจากทั่วประเทศถามกันส่วนตัวทุกคนบอกไม่มีใครอยากมาครับนี่ไม่ใช่การปฏิบัติหน้าที่ที่ท่านคาดหมาย ท่านอยู่ในภูมิลำเนาอยู่ในสภ.อยู่ในสถานีตำรวจภูธรอยู่ในพื้นที่ต่างๆแต่ท่านต้องถูกเกณฑ์มาหมดเลยครับเพื่อการปราบปรามการชุมนุมเพื่อการจับกุมการชุมนุมครั้งนี้
นะครับขณะนี้นะครับคุณช่อพรรณิกาวานิชนะครับก็ กำลังนะครับ พาตำรวจนะครับไปดูห้องสมุดนะครับในแคมเปญใหม่ของทางคณะก้าวหน้านะครับ
ท่านจะทำแบบนี้เพื่ออะไร
Reading Group นะครับก็ชวนทุกท่านอ่านหนังสือนะครับ มีหนังสือที่น่าสนใจจากหลากหลายสำนักพิมพ์นะครับ
ท่านจะคุย ท่านอาศัยอำนาจตามอะไรมาครับวันนี้ครับ อาศัยอำนาจตามอะไรมาครับ
ตำรวจครับ
อาศัยอำนาจตามอะไรครับ
อาศัยอำนาจอะไรนะครับ
อาศัยอำนาจตามกฎหมายอะไรครับ อาศัยอำนาจตามกฎหมายอะไรเดินทางเข้ามาตึกนี้ครับ อาศัยอำนาจ
ชี้แจงนิดนึงครับชี้แจงนิดนึงครับ เอาไมค์มาชี้แจงด้านหน้าเลยครับเชิญเลยครับจะได้เข้าใจตรงกัน
อาศัยอำนาจตามกฎหมายอะไรเข้ามาครับ
เมื่อกี้สื่อยังไม่ได้เสียงนะครับ
อาศัยอำนาจตามกฎหมายอะไรเข้ามาครับ แล้วถ้าวันหนึ่งวันดีคืนดีเนี่ยประชาชนเขาไม่พอใจเขาเดินไปเปิดประตูบ้านท่านแบบนี้ได้ไหมครับ
ไปด้านหน้าเลยพี่
ท่านอาศัยอำนาจตามกฎหมายอะไรเข้ามาครับ
เชิญด้านหน้าเลยดีไหมครับจะได้
อาศัยอำนาจตามกฎหมายอะไรเข้ามาครับ
แถลงร่วมกัน ปิยบุตรแสงกนกกุลนะครับก็จะถามย้ำๆนะครับว่าอาศัยอำนาจอะไร
ท่านเป็นผู้
ตามกฎหมายนะครับที่เดินเข้ามานะครับ
พิทักษ์สันติราษฎร์มิใช่เครื่องไม้เครื่องมืออาวุธยุทโธปกรณ์เครื่องจักรสังหารให้กับผู้มีอำนาจในปัจจุบัน ท่านอาศัยอำนาจตามกฎหมายอะไรเข้ามาครับ อาศัยอำนาจตามอะไรครับ อย่าบอกว่านายสั่งแต่เพียงคำเดียวนะครับ เชิญเลยครับท่านครับมาคุยกันตรงไปตรงมาครับ มาพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมาเลยครับ
นะครับเดินมาขนาดนี้แล้วครับเดินมาอีกนิดนึงครับถึงห้องแถลงข่าวเลยครับ นะครับตอนนี้ปิยบุตรแสงกนกกุลก็เดินเข้าไปแล้วนะครับ
ตอนผมเดินทางไปต่างจังหวัด ไม่ต่ำกว่า5 หน่วย ผมก็ไม่ได้ไป คือกลายเป็นว่าไอ้การไอ้ลักษณะแบบนี้เป็นการสร้างความไม่เป็นธรรม ที่จริงๆท่านพี่น้องตำรวจ
ปาดเหงื่อเลย <laughs> ปาดเหงื่อ
เขาจะให้พี่ไลฟ์สด เขาจะให้พี่ไลฟ์สด
อะไรยังไงอ่ะ จะอะไรทางโทรศัพท์เหรอ
พี่ก็ไม่มีเครื่องไลฟ์นะคะ คือ ตอนนี้มันยุ่งมากเลยค่ะป้าเขากำลังเจรจากันอยู่ค่ะ คือแตงไม่ได้เป็นแอดมินค่ะ
ไม่ใช่หุ่นยนต์ที่อยู่ดีๆ
ตอนนี้ก็คืออยู่หน้างานคนกำลังเจรจากันอยู่
เกิดวันนี้ สั่งให้ท่านไปยิงคนตายท่าน
ได้ค่ะ
ถูกไหมครับ คำสั่งที่มันผิดกฎหมายเราก็ต้องไม่ทำ ไม่งั้นท่านเราพูดตรงไปตรงมานะ ท่านเป็นมนุษย์นะท่านเป็นปุถุชนแต่ผู้บังคับบัญชาของท่านนายของท่านเนี่ยกำลังจะท่านทำให้ท่านสูญเสียความเป็นมนุษย์ไป สูญเสียความเป็นมนุษย์ตรงไหนคือ สติสัมปชัญญะวิจารณญาณของท่านท่านจำเป็นต้องปิดหมดเพราะท่านจะพูดอยู่คำเดียวว่าท่านทำตามที่หน้าที่ที่นายสั่ง ถ้าแบบนี้ท่านจะไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐแล้วนะท่านจะกลายเป็นเครื่องจักรสังหาร
ไม่มีสังหารแน่นอน
ที่นายสั่ง ไม่เครื่องจักรที่ทำตามอ่ะ มันไม่ต่างกับน็อตนะ
ไม่มีสังหารไม่มีฆ่าคนอาจารย์
ไม่ใช่ผมเปรียบเทียบมันไม่ต่างอะไรกับน็อตไม่ต่างอะไรกับ robot หุ่นยนต์กลไกแต่ท่านเป็นมนุษย์นะท่านมีเลือดมีเนื้อมีชีวิตเหมือนกัน
ครับ
คือผมว่าทุกวันนี้เราเดินทางมาถึงเรารู้แล้วว่าอะไรถูกอะไรผิด ผมขอจริงๆถ้าจะ ผมเจออาจารย์ผมไม่ยาวผมไม่ยาวแต่ผม คนรู้ว่ามันเป็นเด็กนักศึกษานะครับเขามีความต้องการ ยิ่งไปทำถึงมันยิ่งแรง
ครับ
สังเกตดูนะฮะตั้งแต่เริ่มต้นปีมันไม่แรงขนาดนี้นะ
ครับ
แต่ไอ้เพราะว่าทำกันแบบนี้มันแรงขึ้นแรงขึ้น แล้วเรามีบทเรียนแบบนี้มาแล้วไม่รู้กี่ครั้งกี่หน
ก็ทำตามหน้าที่แล้วครับเพื่อความเรียบร้อย ที่ต้อง
คือผมไม่รู้จะฝาก
ครับ
ก็คืออยาก
รับฝากครับรับฝากครับอาจารย์
จะ ท่านผบ.
เรียนถามขั้นตอนจากนี้ไหมคะขั้นตอนจากนี้ตำรวจจะทำยังไงต่อ
ตร.ท่านดูแลด้วยฝากท่าน
หลังจากที่มาแสดง การบันทึกนี่มันจะเป็นความผิดที่จะสามารถเอาผิดโดยนายเอกได้ไหมคะ
มันคือเรียบร้อย ก็ดู
ถ้าเกิดเป็นการลักษณะแถลงข่าวแบบนี้มันจะถือว่าต้องมาตรวจสอบในทุกกรณีหรือเปล่าคะ
อย่างที่ผมเปรียบเทียบนะ แนวทางปฏิบัติตั้งแต่15 ปี 4มาเรื่อยๆมันใกล้เคียงกับรัฐประหาร
อย่างนี้ต้องไปดูพรรคเพื่อไทยแถลงด้วยไหมคะ
อ๋อ อาจารย์ผม
มันใกล้เคียงกับรัฐประหารอย่าง
ผมสะดุ้งเลยครับ
อยากให้ท่านชี้แจงการปฏิบัติหน้าที่วันนี้เหมือนกับรัฐประหารหรือยัง
น้องไม่จบ
ท่านผู้กำกับค่ะนี้ตอนนี้ฝากเป็นแนวทาง
ใกล้เคียงกับรัฐประหารแล้วนะครับเหลืออันเดียวนะฮะ
ไม่มี
เหลืออันเดียวที่ยังไม่เหมือนรัฐประหารคือยังไม่มีการฉีก
เอาไว้แบบนี้
เหรอ
รัฐธรรมนูญ 60 เนี่ยเหมือน
ขั้นตอนของผู้กำกับนี่คือ
เอ้ยเขาบอกว่าแจกทุก
รัฐประหารแล้วครับ
แค่ไปรายงานกับผู้บังคับบัญชาใช่ไหมคะว่าได้ดำเนินการตามขั้นตอน
วันยัง แจกทุกวัน ไม่รู้มันโทรมาจากศูนย์
และในเบื้องต้นก็คือยังไม่พบว่ามีการกระทำความผิดเหรอคะ
ครับในเบื้องต้นเนี่ย
ที่มาตรวจค้นวันนี้เพราะว่ายังไงครับเหตุผลยังไงบ้างครับ
ก็เข้ามาดูความเรียบร้อยนะ
แล้วผลการปฏิบัติหน้าที่เป็น
ใน
ก็เดี๋ยวบันทึกในเบื้องต้นก็เจอกันวันที่มาเจอน้องๆเนี่ยเจออาจารย์เนี่ยเดี๋ยวว่าบันทึกไป
ฝากถึงท่าน
ครับอาจารย์
อยากจะให้
มือผมก็เย็นมืออาจารย์
หนูถามผู้กำกับตรงๆผู้กำกับค่ะผู้กำกับรู้สึกอึดอัดกับการทำหน้าที่ไหมคะ
ไม่อึดอัดนะครับหน้าที่นี้ก็ต้องทำนะหน้าที่นี้ก็ต้องทำก็เจออาจารย์ก็ต้องเจอทุกคนก็ต้องเจอนะครับแล้วก็เรามีหน้าที่อะไรเราก็ทำตามหน้าที่
อย่างเบื้องต้น เบื้องต้นวันนี้พบการกระทำความผิดกฎหมายอะไรยังไงบ้างหรือเปล่า
ตอนนี้เบื้องต้นที่ผมเห็นเดินเข้ามานี่ยังนะ เท่าที่ผมนะพอผมเข้ามาเมื่อกี้เนี่ยนะฮะ ท่านเข้ามาก่อนผมนะฮะ
ที่เข้ามาหรือจะเป็นการมาตรวจค้นหรือยังไง
ครับก็มาดูแลความเรียบร้อยเห็นเบื้องต้นเห็น ว่าสงสัยว่าผมมาทำอะไรผมไม่ให้เข้าครับปิดประตูผมก็เลยว่าจำเป็นต้องแสดง
ที่ฝากท่านด้วยฝากท่านด้วยนอกเครื่องแบบเนี่ยเดี๋ยวนี้มันประจำตึกเต็มเลยนะ
เอกสารให้ ฮะอันนี้ไม่รู้ของใครนะอาจารย์
นอกเครื่องแบบเต็มเลย ผมไม่รู้หน่วยไหนอะเต็มเลย
ของผมตำรวจเหลือน้อยมากแล้ว
ตอนนี้นอกเครื่องแบบเต็มเลย
อย่างกรณีการแถลงข่าวเดี๋ยวก็จะมีอย่างพรรคเพื่อไทยก็จะแถลงนี้เราต้องไปดูไหมคะหรือว่าเอาประกาศเลย
ใน เบื้องต้นขอถามผู้บัญชาเนาะ เราจะไปตอบเกินอำนาจเราไม่ได้นะอาจารย์นะอาจารย์
ฝากด้วยนะ ฝากด้วยนะฝากด้วย
ครับด้วยความรักและเคารพด้วยความรักและเคารพนะฮะเหมือนกันอาจารย์นะ
ท่านมาอยู่กับประชาชนมาอยู่กับประชาชน ฝากอยู่ด้วยความเคารพท่านเหมือนกันมาอยู่กับประชาชน
มีอะไรก็ประสานกัน
นะครับ
ครับผม
เปิดพื้นที่ มันเหลือทางเดียวใช้กฎหมายปราบปรามไม่อยู่หรอก
ผมก็ตำรวจแค่ดูแลความเรียบร้อยในพื้นที่เป็นผู้กำกับในพื้นที่ดูแลความเรียบร้อยนะฮะอะไรก็ต้องเข้าไปดูแล จะเล็กจะน้อยจะมากก็ต้องรับผิดชอบ แล้วก็
มันเป็นคำสั่งการทั่วกรุงเทพไหมอะไรประมาณนี้
คำสั่ง
หมายถึงว่าเป็นการสั่ง
อาจารย์นะฮะอาจารย์ครับสวัสดีนะครับอาจารย์ฮะ
ขอบคุณครับ
ครับครับ
ทำหน้าที่ก็จะทำหน้าที่แต่ว่าการทำหน้าที่จะต้องไม่เกินเรื่องนี้
ครับครับ
ความเป็นมนุษย์
ครับครับครับ
ท่านรู้อยู่
ครับครับ
ชาวอยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้องตาม
นะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็ได้ออกจากห้องแถลงข่าวของคณะก้าวหน้าหมดแล้วนะครับก็มีเจ้าหน้าที่มีสื่อมวลชนนะครับจำนวนมากนะครับก็ติดตามต่อไปนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเข้าไปสอบถามรายละเอียดอะไรต่างๆนะครับ
เขาสั่งการทั่วพื้นที่ แต่ว่า เป็นการสั่งการทั่วกรุงเทพไหมคะต้องลักษณะแบบ
นะฮะ เราสัมภาษณ์ที่มากนะฮะ
ท่านรอง ท่านรองเขาไปยังคะ ผู้บังคับบัญชาก็อย่างนี้แหละแก
<laughs>
ไงพี่นั่นไง
นะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ออกมาจากห้องแถลงข่าวของคณะก้าวหน้าหมดแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่แน่ใจว่าต่อไปจะมีการปฏิบัติหรือว่าจะมีแผนอะไรยังไงต่อนะครับ น่าจะมีการหารือกันอยู่ครับว่าจะทำอะไรยังไงต่อนะครับ ก็ทางนี้ก็ได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนเป็นจำนวนมากนะครับ อันนี้ผมจะแพนไปให้ดูบรรยากาศภาพรวมทั้งหมดนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจและก็สนับสนุนการทำงานของคณะก้าวหน้าต่อไปด้วยนะครับวันนี้คุณช่อนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกับคุณช่อนิดนึงดีกว่าครับว่า มีความเห็นยังไงบ้างเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นคุณช่อครับเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างฮะ
ก็ระหว่างที่เราเตรียมการแถลงข่าวเราขอหลบ
หลบมาทางนี้ดีกว่าฮะเชิญฮะ ครับ
ระหว่างที่เราเตรียมแถลงข่าวนะคะยังไม่ได้อาจารย์ปิยบุตรยังไม่ได้ลงมาแถลงก็ ทางเจ้าหน้าที่ตึกเนี่ยแจ้งเราตั้งแต่แรกแล้วว่าวันนี้มีตำรวจมาโดยปกติเราก็โดนนอกเครื่องแบบเนี่ยมาเฝ้าประจำอยู่ข้างล่างตึกอยู่แล้วนะคะแต่ว่า
อืม
จะเข้าได้เวลาปกติที่มีประชาชนเข้ามาเราก็จะเปิดประตูอ้าไว้นะคะทีนี้พอตำรวจขึ้นมาโดยยังไม่ได้แจ้งวัตถุประสงค์เลยว่าจะมาทำอะไรกันแน่เราก็เลยประตูเนี่ยปิดเพราะว่าการแถลงข่าวดำเนินอยู่ก็อยากจะให้อาจารย์ปิยบุตรแถลงข่าวให้จบเอาหมายเปิดในมือถือนะคะมาให้ดูทางตึกเขาก็ไม่ยอมทางตึกบอกว่าขอดูหมายจริงเอาที่เป็นเอกสารจริงตำรวจก็วิ่งกลับไปที่สน.มักกะสันตำรวจที่มานี่เป็นของสน.มักกะสันนะคะแล้วก็เอาหมายมาให้ดูสรุปว่ามันก็เป็นหมายตามพรกฉุกเฉินนะคะว่าให้อำนาจเจ้าหน้าที่ในการตรวจค้นสถานที่ได้แต่ว่าไม่ได้แจ้งว่าตกลงมันผิดตรงไหนอย่างไรนะคะปรากฏว่าก็มีเสียง